มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนลง mod ภาพ Potato นะครับหรือว่า mod Boost fps นั่นเอง ก็อย่างแรกก็เข้าลิงก์นี้มาครับปึ๊บเป็น Nexus Mod เป็นเว็บโหลด mod เนาะก็เข้ามาก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็มันจะมีอ่าเป็นไฟล์พวกนี้ให้ดาวน์โหลด มันก็จะมีเป็นตัว main ก็คือเป็นเหมือนลบเงาเฉยๆลบเงาแล้วก็ optimize อะไรแบบแสงเงาอะไร shader อะไรของมันอะแต่อันนี้บวกเป็น Potato ก็คือแบบเหมือนอันบนเลยแต่ว่าแบบภาพ texture มันจะเบลอขึ้น ก็แนะนำว่าเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ก็มันแล้วแต่คนว่าสมมติถ้าเรามี skin แล้วอยากแบบเห็น skin ชัดๆก็อันนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าใครแบบเน้น FPS ก็โหลดอันนี้ดีกว่าไป Potato เนี่ยอันเนี้ยปุ๊บผมก็กดโหลดกดโหลดตรงนี้ แล้วก็รอนะครับรอมันโหลด โอเค โอเค พอเราโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็เปิดไฟล์ zip ขึ้นมานะครับผม แล้วก็มันจะมีเห็นหนึ่งโฟลเดอร์ แล้วก็เป็นหนึ่งไฟล์ ในโฟลเดอร์จะมีอีกหนึ่งไฟล์นะครับผม ก็ อันเนี้ยในโฟลเดอร์เนี้ยคือเป็นไฟล์ที่แบบ FPS เยอะกว่า แต่ว่ามันจะภาพในเกมมันจะมืดๆ มันจะมองแบบตัวละครไกลๆไม่ค่อยเห็น หรือว่าตัวละครที่มันยืนอยู่ในมุมอะไม่ค่อยเห็นนะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้แทนดีกว่า แต่ถ้าใครแบบไม่ซีก็ลงอันนี้ไปก็ได้นะครับผม โอเค แล้วก็วิธีการลงก็คือเอาเปิดอันนี้ขึ้นมาครับ Windows R ปุ๊บ ให้คุณพิมพ์อันนี้ลงไป local app data ทับ marvel ทับ save ทับ config ทับ windows แต่ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับผม ก็กดโอเคเลย มันจะขึ้นหน้าโฟลเดอร์นี้เข้ามาปุ๊บ อันนี้เป็นของเก่านะ อ่ะงั้นกดลาก ลากไอ้ไฟล์เนี้ยลงมาในนี้ปุ๊บ แค่นี้เลยเสร็จแล้วแล้วคุณก็เข้าเกมได้เลย โอเค โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็อย่างแรกที่ต้องดูก็คือ display มาที่ setting กราฟิกของเรานะครับผมก็ตอนนี้ก็ปรับเป็น low มาเลยปุ๊บพวกเนี้ย low มาเลย low มาเลย low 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 ตรงนี้ off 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 ตอนนี้ก็ไม่เกี่ยวครับ ถ้าใครลง mod ก็ปรับเป็น high ถ้าใครแบบไม่ได้ลง mod skin แล้วก็ performance ไม่ก็ปรับ high ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนละครับว่าจะเอาภาพวุ้นหรือไม่วุ้นก็ถ้ายิ่งวุ้นก็ยิ่งลื่น แต่ว่าภาพวุ้นผมไม่ค่อยชอบผมก็เลยปรับเป็น quality นะครับ
So much for vacation.
โอเค จะเห็นได้ว่าภาพมันจะแบบใช่ปะ
The battle starts in
มันจะออกแบบดินน้ำมันตัวละครมันจะแบบ <laughs> potato มากอะดินน้ำมันมากเลย
three, two,
โอ้ยมันเล็งอะไร วะ
Can't come now.
My path may be pretty cloudy, but if we don't win this, the future is pretty clear.
Someone's attacking from afar.
สำหรับใครที่อยากได้แบบภาพกากกว่านี้ก็ให้มาโหลดตัว Nvidia Profile Inspector มานี่นะครับ ใน GitHub นี่นะ แล้วก็ Asset ตัวนี้ Asset แล้วก็โหลดมาเลยเป็นไฟล์ zip พอไฟล์ zip มา มันจะมีแค่ไฟล์ exe อันหนึ่งแล้วก็กดเปิดมานะครับผม จะเจออันนี้ เราก็ search ไปเลยว่า Marvel Rivals ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาหาดูตรงอ่าอันเนี้ยเห็นไหมที่มันเขียนว่า multi sampling เนี่ยเป็น off ทับ multi sampling แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด replay mode on นะครับผมตรงนี้ปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็นอ่าอันนี้ texture filtering L O D bias ปรับเป็นนี่ครับ ศูนย์ x ศูนย์ หก ตัวแล้วก็ เจ็ดสิบแปด นะครับผม ศูนย์ x ศูนย์ หก ตัว เจ็ดสิบแปด นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นปรับเป็น high performance แล้วกด apply change นะครับผม ก็บูตเกมขึ้นมาเลย นี่ภาพมันจะเป็นประมาณนี้เลย
Every mortal is my subject.
อืมไม่มีอะไรเลยนะ
I rule all.
ใช่ปะ
Another soul to join my legions.
เห็นไหมมันไม่มีอะไรเลย
Destroy.
คือภาพแบบกากมากอะ
Unity of combat.
ดูดิ
Five souls.
what แล้วเอฟเฟกต์เอฟเฟกอะไรก็แบบเป็นสี่เหลี่ยมๆหมดเลยนะดูดูดูเห็นปะ
It is easy.
นะ
What is
เอฟเฟกต์อะไรเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย แล้วส่วนวิธีเปลี่ยนกลับก็คือมาที่ Marvel Rivals เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ไอ้ตรงนี้ปรับปรับกลับเลยปึ๊บปรับเป็น off โอเคไหมอ่าอันนี้ปรับเป็นบวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ โอเคปึ๊บโอเค อันนี้ก็ปรับเป็น Quality เหมือนเดิม แล้วก็เหมือนจะผมลืมผมลืมบอกไปไอ้ก่อนหน้านั้นอะปรับไอ้นี่ด้วย ปรับอันนี้เป็น off ด้วย แล้วพอแบบพอจะปรับกลับแล้วก็ปรับปรับกลับเป็น on นะครับผม โอเค กด apply ไปเลย แค่นี้ก็ปรับกลับได้แล้ว ภาพจะเหมือนเดิมแล้วครับผม โอเค ส่วนถ้าใครอยากได้ภาพแบบนี้ อืมมาไม่มีอะไรเลยแต่แบบอันนี้ไม่มีเลยจริง ต้นไม้อะไรก็ไม่มีเลยมาอันนี้ขาวๆเลย คืออันนี้คือลื่นๆเลยอ่ะ เป็นของ Fruitvac ครับ ก็คือมาโหลดใน Discord ของเขา Holy Config Holy Potato Holy Graphic Holy ทุกอย่าง Holy Hack Holy Cheating แม่ง legit cheating แต่ละอันเนี้ยดูดิ What the fuck มองทะลุได้เลยมั้งเนี่ย ลองได้ W ดิ